วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไป เปลี่ยนที่นอนนะคะ จะไปกางเต็นท์กันอีกนะคะพอดีช่วงนี้ใกล้จะหมดหน้าหนาวแล้วนะคะ เริ่มจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะ ถ้าผ่านกลางเดือนนี้ไป เราก็เลยไปหาที่นอนกันก่อนที่เราจะเก็บเต็นท์กันนะคะ วันนี้เราจะไปใกล้ๆนะคะ ก็คืออยู่ที่ อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ เลิกงานมาแล้วก็มาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าบรรยากาศของวันนี้ที่เราไปกางเต็นท์เป็นยังไงบ้างนะคะ ทางที่เรากำลังจะไปกันนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าถึงที่แล้วนะคะ แล้วเราจะว้าวไหมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าแล้วนะคะ หลังจากที่เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณ โลกว่าๆนะคะ ก็จะถึงบริเวณที่เราจะไปกางเต็นท์แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือ base camp นะคะ เป็นแคมปิ้งลานกางเต็นท์นะคะ basecamp 78นะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศ ที่ลานกางเต็นท์อันนี้เขามีศาลาน้อยด้วยค่ะ ศาลาน้อย อูพระอาทิตย์กำลังจะตกเลยนะคะ นะคะบริเวณลานกางเต็นท์ของเรา ตอนนี้เรากำลังจะนำเต็นท์ลงกางนะคะ ใช้เสียงนะคะ5 ทุ่มถึง6 โมงเช้านะคะ มาถึงเราก็มาติดต่อเลยนะคะ ค่าบริการของเขาก็คือคนละ100 บาทนะคะ พี่เขากำลังกาง รดน้ำเลย อันนี้เขามีจักรยานไว้ให้เราปั่นไปเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปใช้บริการแล้ว มีเพื่อนกางเต็นท์ ศาลาเมื่อกี้ที่เราเดินไปนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังกางเต็นท์แล้วนะคะ ตอนนี้เราเดินเล่นกันชิวๆก่อนนะคะ พระอาทิตย์ใกล้จะเริ่มตกแล้ว ตรงนี้มีตู้ให้ชาร์จไฟด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเล่นบนสะพานกันดีกว่า ก็มีโต๊ะให้เรานั่งหลายมุมเลยนะคะ นี่นะคะ มีสะพานแบบนี้เลย ให้เราได้ เนี่ยค่ะ พระอาทิตย์ตกดินตรงนี้น่าจะสวย เพื่อนๆสมาชิกนะคะ เดี๋ยวเราเดินไป อยากไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะไปเดินไปดูห้องน้ำกันหน่อย มีป้ายบอกอะไรด้วย ลานแคมป์ลานจอดรถบนเวทีบ่อตกปลาห้องน้ำร้านค้า เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายสำหรับเช็คอินนะคะ แต่อันนี้เราใช้กล้องหน้านะคะ ก็เลยมองเห็นตัวหนังสือกลับด้านนะคะ ที่นี่ก็คือชื่อว่า basecamp นะคะ 78 นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะใกล้6 โมงแล้วนะคะพระอาทิตย์ก็น่าจะใกล้ตกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศ นอนกางเต็นท์กันอีกนะคะ เปลี่ยนที่นอน ตอนนี้นะคะ หน้าหนาวของเราใกล้จะหมดแล้วนะคะ กลางเดือนนี้ก็น่าจะเป็นฤดูร้อนแล้วนะคะ เราก็เลยรีบมานะคะทริปในครั้งนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เก็บอุปกรณ์กางเต็นท์แล้วเอาไว้หนาวหน้านะคะ เจอกันใหม่ เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะได้ไปอีกหรือเปล่าสำหรับช่วงนี้นะคะ นะคะตอนคืนเขาจะตกแต่งไฟนะแต่ตอนคืนจะเก็บภาพมาฝากอีกรอบหนึ่ง มีบริเวณรอบๆนะคะ พระอาทิตย์นะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียบของลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ ก็คือเขาเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงนะคะ เช็คเอาท์ได้ไม่เกินเที่ยง แล้วก็เริ่มตั้งแคมป์ได้บ่าย 2นะคะ งดใช้เสียงก็อย่างที่บอกคือประมาณ 5 ทุ่ม รักษาความสะอาดนะคะ บรรยากาศที่กางเต็นท์นะคะ เย็นนี้นะคะ เรากำลังจะมาห้องน้ำกันนะคะ นี่มาห้องน้ำโดยการปั่นจักรยานมานะคะ เมื่อกี้ไม่มีคนถ่ายให้ก็เลยต้องปั่นมาก่อน นู่นนะคะ ก็อยู่ไกลเหมือนกัน นะคะเขาก็มีบ้านพักให้เช่าด้วยนะคะหมายถึงว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้กางเต็นท์ก็สามารถจองที่พักได้นะคะ ไปดูห้องน้ำกันนะคะ ที่นี่ก็มีห้องน้ำบริการ เราก็มาเข้าโดยปั่นจักรยานมานะคะ มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย อันนี้ห้องน้ำหญิงนะคะ ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้เลย มีอยู่ประมาณ3ห้อง นะคะ ห้องน้ำ เป็นแบบชักโครกหมดนะคะ มี3ห้องด้วยกัน เก็บภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ basecamp นะคะ78อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ ตอนนี้เต็นท์ของเราก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ขนข้าวขนของลงมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูอะไร เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ ตอนนี้ก็6 โมงได้แล้วนะคะ 6:10 น.ก็มีเพื่อนๆมากางเต็นท์นะคะพอเรากางเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอารถไปจอดนะคะ สีขาวคู่ใจ ถ้าเราไปเข้าห้องน้ำเราก็ปั่นจักรยานไปนะคะ เมนูแรกง่ายๆมาแล้วนะคะ ไปที่ไหนก็ปูอัดนะคะ ทานง่ายนะคะ อันนี้กับวาซาบินะคะ ทานเล่นนะคะ นะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะ ยามค่ำดีกว่า มัน ท้องฟ้าสวยมาก
ตรงนี้ของเราใช่ไหม
หืม
ของเราใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้หมดแหละแถวนี้
วันเราเอาไฟที่ตรงนี้ดิตรงนี้ก็ได้กูกวนเนี่ย โอ้ได้ทุกตรงเลย
ทางไหนก็ได้ ของเราหมดเลยนะ
อันนี้เราจะทำเมนูอะไรไก่ ไก่โคระนะคะ
รสดีมีไหม
รสดีไม่มีค่ะ มีซีอิ๊ว ใส่อะไรบ้างแล้วเนี่ยซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แก๊สก็ยังไม่เปิด
กำลังหาเรา
เมนูไก่โคะของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไก่ที่เราได้มาจากที่บ้านนะคะ พอดีแม่ไหว้เจ้าตรุษจีนนะคะ แม่ฝากมาให้ด้วยนะคะ วิธีทำไก่ให้มันอยู่ได้นานๆนะคะ เราก็ใช้วิธีการนี้เลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเมนูถัดไปนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นแกงผักหวานกันนะคะ มาตั้งแคมป์แล้วพอดี แฟนไป แถวจังหวัดชัยภูมิมานะคะ วิ่งมาเส้นนี้เราก็จะมีของป่านะคะ เราก็ได้ผักหวานมานะคะอันนี้ใส่เครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องพริกแกง ก็มีพริก หอมตะไคร้นะคะ แล้วเมื่อกี้นี้เราใส่เป็นปลาโอนะคะ ที่เราซื้อจากแมคโคร ตอนนี้เราใส่เป็นปลาวงที่เราแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ อันนี้เป็นปลาวงนะคะ เอาเมช่วงรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า เราทานเป็นเมนูอะไรนะคะ วันนี้เราก็จะทำเป็นชาบูนะคะ มาชาบูน้ำดำนะคะ พอดีเพื่อนติดใจนะคะ เขาก็เลยซื้อมาทำนะคะ มีทั้งผักกาดขาวข้าวโพดอ่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่ผักหวานลงไปแล้วนะคะอ๋อใส่เห็ดเป็นเห็ดลมนะคะ เราใส่เห็ดลงไป ช่วงน้ำเดือดนะคะหม้อจะแตกหรือเปล่าเนาะนี่เนาะหม้อก็ไปเล็กๆเองนะคะ ตอนนี้เราไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะมา ด้วยนะคะ มากางเต็นท์ด้วย อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เราใส่ผักหวานลงไปแล้วนะคะ พอเห็ดสุกนะคะ เราก็ใส่ผักหวานลงไป ก็ปรุงรสด้วยชูรสแล้วก็เกลือนะคะ ก็จะเป็นแกงผักหวานพอดีเราไม่ได้พกน้ำปลาร้าไปนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ สดน้ำร้อนๆเลยนะคะ เป็นแกงผักหวาน เมนูแกงผักหวานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ซื้อผักหวานมา2 ขีดนะคะ ใส่ใบ แมงลักนะคะ ลงไปเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ใส่ลงไปก็ยุบนะคะอันนี้ผักหวาน2 ขีดนะคะ เราก็ใส่เห็ดลมลงไปด้วย อันนี้เป็นหมูกระทะ มีเมนูปิ้งย่างด้วยนะคะ ก็มีหมู3ชั้นสไลด์ หมูสันคอนะคะ เห็ดเข็มทอง ไส้กรอกนะคะ เห็ดออรินจินะคะ แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนนะคะ อันนี้เก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ มาฝากก็กลางคืนก็มืดนะคะ แล้วก็จะมีสะพานตรงนั้นนะคะ ที่สามารถเดินข้ามได้ คือถ้าเรามากางเต็นท์นะคะ เขาก็คิดค่าบริการ 100 บาทนะคะ ถ้านั่งชิล 80 บาท สวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้เราตื่นขึ้นมานะคะ ก็ 7:30 แล้วนะคะ พอดีอากาศดีมากนะคะ น้ำค้างนะคะ ลงหนักมากนะคะ เต็นท์เปียกหมดเลย อันนี้เป็นบรรยากาศเพราะว่าเรากางเต็นท์อยู่ใกล้ๆหนองน้ำ ที่จริงเขาก็ให้ตกปลาได้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีค่าบริการตกปลา เป็นคันละ 100 บาทนะคะ ถ้าเราตกได้เราก็นำมาทำกินเลยนะคะ เขาไม่ให้เอาปลาออกนะคะ อันนี้เมนูไข่ดาว มีไข่เหลือจากเมื่อคืนทำชาบูนะคะ เราก็เลยนำมาทำเป็นเมนูไข่ดาวนะคะ ทานกับมื้อเช้านะคะ เบาๆ อันนี้เป็นไข่เป็ดซะด้วยนะคะ ไข่แดงก็สีสดมาก เดี๋ยวเราจะไปดริปกาแฟกันนะคะ อันนี้เป็นกาแฟที่เราซื้อจากกาแฟโรงคั่วผาแดงนะคะ ที่อำเภอเชียงคำยังไม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ชุดชงกาแฟดริปนะคะ ก็เป็นของเขาช่องนะคะ เราก็จะต้องบดเมล็ดกาแฟนะคะ จากเป็นเมล็ดเมล็ดนะคะ จนเป็นผงละเอียดนะคะ อันนี้เราจะดริปกาแฟยามเช้านะคะ ก่อนที่เราจะทำมื้อเช้าเบาๆนะคะ อันนี้น้ำ เราก็จะเทน้ำนะคะ จากกา แล้วก็ลงมาใส่กาอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็นำน้ำร้อนนะคะ ผ่านตัวกาแฟ ผ่านตัวกรองลงไปนะคะ ก็จะเป็นกาแฟดริปยามเช้า เหมาะกับแคมปิ้งแบบเราเลยนะคะ เปลี่ยนที่นอน พอเช้ามาเราก็อยากดื่มกาแฟก่อน จิบกาแฟยามเช้า วันนี้เรากางเต็นท์อยู่บริเวณตำบลบ้านเป็ดนะคะ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะคะ ไม่ไกล ก็ห่างจากตัวเมืองขับมาประมาณเกือบ 20 นาที กาแฟที่เราดริปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำกาแฟเทลงแก้วนะคะ อันนี้ก็จะได้ 1 แก้วพอดีเลยนะคะ เพิ่มความหวานนะคะ อันนี้ไม่ใช่หงทองนะคะ เป็นน้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งลงไปนิดนึงนะคะ ก็จะกลายเป็นเพิ่มความหวาน เดี๋ยวเราทานคู่กับขนมปังปิ้งนะคะ ก็จะมีขนมปังปิ้ง พอดีมีเพื่อนเขาออกไปซื้อขนมปังทาเนยมานะคะ พอดีเราก็ไม่ได้เตรียมไปด้วย ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ แล้วเราก็ราดนมลงไปนะคะ เราก็โรยด้วยผง ไมโลนะคะ เด็กๆชอบ ตอนนี้เรากำลังลวก ผักอยู่นะคะ อันนี้เราก็เลยเป็นผักเห็ดเข็มทองนะคะ ผักกาดขาว ข้าวโพดอ่อนนะคะ ที่เหลือจากที่เราทานชาบูเมื่อวานนี้นะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังลวกเส้นมาม่าแล้วนะคะ นี่มาม่าจะเป็นมาม่าแบบ มาม่าเกาหลีที่เป็นเหมือนสูตรเผ็ดๆนะคะ ที่เราชอบรีวิวบ่อยๆนะคะ นี่ก็ห่อละ 48 บาทในเซเว่นนะคะ ห่อแดง อันนี้นะคะเราก็เริ่มรวนหมู3ชั้นแล้วนะคะ นี่หมู3ชั้นที่เราได้มาจากที่บ้านนะคะ พอดีแม่ฝากมานะคะ แม่ไหว้เจ้าตรุษจีนแล้วแม่ก็เลยฝากมา พอเราผัด หมู3ชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักที่เราลวกเรียบร้อย ก็คือเห็ดเข็มทองกับผักกาดขาวนะคะ ลงไป เราก็จะผัดให้เข้ากันดีนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นเหมือนเมนูผัดมาม่านะคะ ทานยามเช้านะคะ พอดีเราพักใกล้ๆวันนี้เราก็ไม่ได้รีบนะคะอันนี้เราก็ใส่มาม่าลงไปแล้วนะคะ มาม่ารอบนี้เราจะทำแบบไม่ลวกนานเกินไปนะคะ รอบที่แล้วเนี่ยเราลวกนานจนมันเละนะคะ อันนี้เราก็ใส่น้ำซอสลงไปนะคะ เขาก็จะมีให้มาในซองเลย พอผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ โรยด้วยสาหร่ายกับงาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทานคู่กับผักกาดคอสนะคะ อร่อยนะคะ เป็นมาม่า อีกเมนูหนึ่งนะคะ เราก็ผัดเป็นวุ้นเส้นนะคะ เหมือนทาสุกี้แห้งนะคะ เมื่อกี้น้ำซอสที่เราใส่ก็จะเป็นน้ำซอสที่เป็นซอสสไปซี่ ของ CP นะคะ ที่มีขายในเซเว่นเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นใส่วุ้นเส้นแทนนะคะ แล้วก็มีผักที่เราลวกไว้นะคะ หลังจากที่เรารอเก็บเต็นท์นะคะ เราก็มานั่งชิลๆนะคะ เก็บภาพบรรยากาศรอบๆของ ที่กางเต็นท์แห่งนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแคมปิ้งลานกางเต็นท์นะคะ ของ basecamp78 นะคะ อยู่ แถวแถวเลี่ยงเมืองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ถ้าค้างคืนนะคะ คนละ 100 บาทนะคะ แล้วก็ถ้านั่งชิลนะคะ ก็คนละ 80 บาท ก็สามารถกางเต็นท์ได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายสองนะคะ แล้วเราก็สามารถเช็คเอาท์ออกประมาณเที่ยงนะคะ ก็จะเหมือนกันทุกที่นะคะ เมื่อกี้เราจะใช้วิธีการเดินทางไปห้องน้ำหรือรอบๆของลานกางเต็นท์แห่งนี้นะคะ ด้วยจักรยาน เขาก็จะมีจักรยานนะคะ จอดไว้แต่ละจุดนะคะ มีหลายคันมากนะคะ ก็ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายยามเช้าด้วยนะคะ ก็แนะนำนะคะ ถ้า เราคงไม่ได้แบบ ช่วงนี้จะหมดหนาวแล้วนะคะ คงไม่ได้เปลี่ยนที่นอนอีกนะคะ ก็เจอกันใหม่หนาวหน้าเลยนะคะสำหรับการกางเต็นท์เปลี่ยนที่นอนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ